เอาค่ะเดี๋ยวมาเก็บโคอยู่ในขะเนอทมาเก็บโคที่วกากัดด้านเลยนนขะนะนะฮะทม่กินจมาฟ้าในจอมเนี่ยะนั่นแนเือหันนั้นแขนเื้อหมูคนะเนะนะับเดี๋ยมมากินจูด้วยหนขะรั้นนะของน้องชาไม่น้มาครับมีกุ่มเยอะในะนะเดี๋ยวก็าควไปสูงังวันแทงในขะเนะ เมืนเน่อกล่ามามีทีวัดนโปรภายในคณะโนปะรภัยที่บา้านที่บา้บานนี่นั่นในคนนะครับลองกันนล้วล่ะแล้วน้ำไปเือมื่อกลนี่อะจะบุนขอบเงินเงื่อนเมื่อกี้คนะขอบเงินเงืนอนครับเราได้เป็นเสื่อนน้า ใช่ไมเนี่ยนี่านะก็ครอบครัวตัวเองนะคนเงินน่าครบตัวเองเลยมันยาวสามินี่ขนมีการถวายสองอย่างเนาะกาำถวาย ต้องนมานหมดเยนูเนาะประมาณชิบัดชาบัดใกันนะเาิเปินมือกันเขาตั้นไอดอนเงี้ยครับเนาะีกหวเนครับมือเดียวในเดื่องตัางมาถึงในกางตัางแน้วนะครับเนาะจะจะถึงที่ยี่นะคไปมาถึงในย่านนะครับเขาขี่รถมาถึงตั้งในยาานนะครับขาใหญ่ของคัรเนไมีตัวหนนะครับไม่รู้ปีรามก็ล่มก้นำอันนะคับน อาจจเป็นกาไนะ okay, จะเห็นตรน,นั้นนะอม,มุกไทยถนนมุกไทยนคะครับเส้นตั้งหลวงมุกไทยคันเป็นเนนส้นนะฮะเส้นน้นกาอยู่นู่มาเล้ยนในอ่ามันเป็นเส้นตั้งลุงกรุงเทพอ่าลำปูนลำปาง,องอตรงหัวใงกรุงเทพบนนี้ฮะนะถ้านใะครเหนอะก็ติดต่อาได้น้อ